ดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมโอชนะจนมาพบปะพูดคุยกับพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยจะนำเอาวัตถุมงคล ยอดนิยมนะครับ นั่นก็คือพระปิดตาของหลวงปู่มาให้ชม การจัดสร้างพระปิดตาของหลวงปู่เนี่ยมีการจัดสร้างอยู่ประมาณ 3-4 รุ่น แต่รุ่นที่เป็นพระหลักๆ หรือพระยอดนิยมเลยนะก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 รุ่นนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อพระปิดตารุ่น จินดามณีหรือพระปิดตาปลดหนี้นะครับ เคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยมีโอกาสผมจะนำมาให้ชมทั้งสองรุ่นเลย เนื่องจากว่าผมเนี่ยนำพระไปเลี่ยม เพิ่งเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ เดิมทีการจัดสร้างพระปิดตาเนี่ยมีการจัดสร้างมาก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างเนิ่นนานนะครับ ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ นะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคล เก่าแก่ที่สุดเลยก็ว่าได้ในการจัดสร้างวัตถุมงคล จะเห็นได้ว่า วัตถุมงคลในประเภทพระปิดตานะครับ พระปิทวาร พระขวัมปติ หรือพระขวัมบดีนั่นเองนะครับ พุทธคุณเนี่ยเรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลย จนเป็นที่นิยมของครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆที่มีการจัดสร้างนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่มีทั้ง แฝงด้วยนะครับ ปัญหา นะครับ หัวข้อธรรมต่างๆ รวมทั้งพุทธคุณที่เด่นในทุกๆด้าน อย่างพระปิดตาของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเอกอุทางด้านมหาอุดคงกระพัน หรือจะเป็นพระปิดตาที่ได้รับความนิยม อย่างมากนะครับ อย่างพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ซึ่งสนนราคาเนี่ย นะครับ การเช่าหาเปลี่ยนมือเนี่ยอยู่ที่หลักล้านกันเลยทีเดียว อย่างพระปิดตาของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีเนี่ยถือได้ว่าเป็นพระปิดตาที่เด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ อย่างที่สุดนะครับ พระปิดตานะครับมีการจัดสร้างมาโดย นะครับนำเอาพุทธประวัติของ นะครับ สาวกของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง นั่นก็คือพระมหากัจจายนะหรือพระสังกัจจายนะครับ ถือว่าเป็นองค์เดียวกัน อีกชื่อหนึ่งของท่านนะครับ ก็คือพระขวัมปติหรือพระขวัมบดี ซึ่งแปลว่า ผู้มีความงามเนี่ยละไม้คล้ายคลึงกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ จน อุบาสกอุบาสิกานะครับ รวมถึงสมณะชีพราหมณ์ต่างๆเนี่ย นะครับ เมื่อเห็นพระขวัมปติหรือ พระมหากัจจายนะเนี่ย นะครับ จนเกิดความเข้าใจผิด คิดว่าเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลามาถวายสักการะอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะแย่งกันถวายนะครับ กับพระมหากัจจายนะ เพราะว่าเข้าใจผิดนั่นเอง นะครับจนบางครั้งเนี่ยเกิดความ โกลาหลเกิดความวุ่นวายนะครับท่านเนี่ยก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็เพื่อเป็นการ นะครับไม่อยากให้ใครนะครับมอง ดูท่านเนี่ย ทัดเทียมกันกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับท่านก็เลยอธิษฐานจิตนะครับ อธิษฐานจิตด้วยแรงอธิษฐานจิตนะครับด้วยอำนาจจิตของท่านนะครับทำให้จากรูปลักษณ์ นะครับจากรัศมีที่สวยงามของท่านเนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นพระสาวกนะครับที่มีรูปทรงนะครับ อ้วนพุงพุ้ยนะครับ เรียกได้ว่าความอัปลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในโลกเนี่ยมารวมกัน นะครับที่องค์ท่านเลยก็ว่าได้นะครับจนกลายเป็นการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับที่มีลักษณะของ นะครับ พระปิดตานะครับจะเห็นว่า พระควัมปติเนี่ย นะครับรูปทรงการจัดสร้างตามพิมพ์นิยมเนี่ยก็จะเป็นพระองค์อ้วนๆนะครับพุงพุ้ยแล้วก็ยกมือขึ้นปิดหน้านั่นเองนะครับถึงแม้กระนั้นเลยนะครับการที่ท่านอธิษฐานจิตให้ ตัวท่านนะครับรูปร่างของท่านเนี่ยอัปลักษณ์คนก็ยัง นะครับ นิยมมาถวายนะครับลาภสักการะแก่ท่านนะครับจนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับถึงกับ นะครับยกย่องท่านว่าเป็นผู้นะครับมีลาภมากรอง เสมอเหมือนกันกับองค์ พระศรีวลีเลยนะครับ ด้วย พุทธประวัตินะครับในช่วงนี้นะครับครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆเนี่ยก็เลย นะครับนิยมการจัดสร้างวัตถุมงคลในรูปแบบของพระควัมปติหรือพระปิดตานั่นเอง นะครับ แถมการจัดสร้างวัตถุมงคลในรูปแบบนี้เนี่ยแฝงหัวข้อธรรมยังไงก็คือการ ยกมือนะครับปิด หน้าปิดตานะครับปิดทวารเพื่อ นะครับ ปิด จากอาสวะกิเลสนะครับที่จะเข้ามานะครับยุ่งเกี่ยวภายในจิตใจของเรานั่นเอง เหมือนกันกับคนเราครับถ้าไม่ได้ยินไม่เห็นนะครับ ไม่พูดนะครับ บางครั้งในจิตใจก็จะสงบ นะครับไม่วุ่นวายนั่นเอง นี่คือเคล็ดในการจัดสร้างวัตถุมงคลในรูปแบบของพระปิดตานั่นเอง นะครับวันนี้เนี่ยผมนำมาให้ชม นะครับเป็นพระปิดตานะครับองค์ซ้ายมือเนี่ยเป็นพระปิดตาจินดามณี นะครับองค์ขวาเนี่ยเป็นพระปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์นะครับ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แต่รูปแบบแม่พิมพ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงราคานะครับ การเช่าหาเปลี่ยนมือก็แตกต่างกันมากพอสมควร นะครับแต่เป็นพระที่ปลุกเสกในวาระในพิธีไล่เลี่ยกันนะครับ พระปิดตาปลดหนี้เนี่ยปลุกเสกในปี63นะครับปิดตาจินดามณีเนี่ยปลุกเสกในปี64นะครับแต่จินดามณีเนี่ยค่อนข้างราคาแพงกว่า นะครับขอกล่าวถึง พระปิดตาจินดามณีกันเลยนะครับเป็น รุ่นแรกที่ผมนำมาให้ชม นะครับ ลักษณะแม่พิมพ์เนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากนะครับเป็น พระนะครับที่ปิดตาอยู่บน ฐานดอกบัว นะครับ เนื้อหามวลสารลักษณะใกล้เคียงกัน นะครับมีทั้งผงพุทธคุณต่างๆผงจินดามณี นะครับเป็นพระปิดตา หรือเป็นวัตถุมงคลในไม่กี่รุ่นนะครับที่ ด้านหลังเนี่ยลงอักขระพระคาถาเนี่ยเฉพาะทางเลยนั่นก็คือ พระคาถาจินดามณี นะครับ ซึ่งจะลงไว้ว่าจินดามณีประเสโถจิน ดามณีโนพุทธสติมันตตังเมวะทวโนจิตตาตะ นะครับยะหิเวโตตะ นะครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นพระผงนะครับอักขระพระคาถาต่างๆที่ลงอยู่เนี่ย เราก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับจะไม่เหมือนกันกับพระเหรียญ นะครับ พระปิดตาจินดามณีเนี่ยปลุกเสกทั้งสิ้นเลยเนี่ย3 วาระนะครับ เป็นพระที่ปลุกเสกดีมากๆแล้วก็จัดสร้างตามตำรับตำราโบราณจริงๆเลยนะครับแม้กระทั่งการที่จะนำมาบูชาครั้งแรกการนำขึ้นคอครั้งแรกเนี่ยนะครับจะต้องมีการ บูชาด้วยคาย ห้อยพันบาทนะครับเป็น ศัพท์ทาง อีสานนะครับเป็นคาย นั่นก็คือจะต้องมี ทอง1 บาทมี ดอกไม้ขาวหรือดอกไม้เหลือง100 ดอกนะครับข้าวตอก100 จอกนะครับเมี่ยง100 คำพูนะครับบุหรี่100ยาสูบนะครับ100 มวนนะครับซึ่งบูชาถ้าจะบูชาตามถูกต้องตามตำราเนี่ยค่อนข้างที่จะบูชายากมากๆเลย นะครับแล้วพุทธคุณเนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกองค์เนี่ยจะต้องมีรันนัมเบอร์แล้วก็ต่อโค้ดนะครับการจัดสร้างจำนวนการจัดสร้างเนี่ยอยู่ราวๆทั้งสิ้น ประมาณ 3,200 องค์นะครับแล้วก็ที่ชำรุดเนี่ยประมาณ 200-300 องค์แล้วก็นำไป สร้างเป็นลูกอมจินดามณีนะครับอย่างหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นอาจจะเคยได้ยินนะครับ นะครับ นั่นก็คือนำ นะครับพระปิดตาจินดามณีเนี่ยตอนที่ปั๊มนะครับอาจจะมีการชำรุดแตกหักนะครับไปสร้างเป็น ลูกอมจินดามณีแล้วก็สนนราคาเนี่ยก็ อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับพุทธคุณเนี่ยดีมากๆเลย พูดถึงการปลุกเสกของวัตถุมงคลรุ่นนี้เลยไม่แปลกใจเลยที่พระปิดตาจินดามณีเนี่ยทำไมถึง นะครับเป็นพระหลักยอดนิยมสนนราคาในแรงเพราะว่าการจัดสร้างแล้วก็ เรียกได้ว่า ตามตำรับตำราโบราณการจัดสร้างถูกต้องตามตำราจริงๆนะครับปลุกเสกทั้งสิ้นเนี่ย3 วาระ วาระแรกเนี่ยปลุกเสกที่พระธาตุจอมศรีนะครับจังหวัดมหาสารคาม หลวงปู่พระมหาศิลานะครับพีมวลสารแม้กระทั่งบทมวลสารเนี่ย บทด้วยตัวของท่านเองต่อหน้าทารกำนันที่มาร่วมงานเลย นะครับ วาระที่2เนี่ยปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อพระใสนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์นะครับของภาคอีสานเลย วาระที่3วาระสุดท้ายเนี่ยปลุกเสกตามตำรับตำราโบราณจริงๆนะครับที่สวนสงฆ์แกเปะ นี่คือความพิเศษของ พระปิดตาจินดามณีนะครับหลวงปู่เนี่ยบอกว่าพระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระที่ดีมากๆแล้วก็แปลกแม้กระทั่งตัวหลวงปู่เองเนี่ยก็ยังอยาก มีไม่บูชาเลยนะครับท่านบอกว่ากลับไร้เนี่ยกลายเป็นดีกับคนไม่มีเนี่ย ให้มีได้ตามคำอธิษฐานเลยนะ แล้วมนต์จินดามณีนะครับ ที่ปลูกเสกในเขาเรียกว่าพิธีจินดามณีมนต์นะครับมนต์จินดามณีนี่ดีอย่างไรนั่นก็คือมนต์แม่ยักษ์สอนลูกนะครับเป็นมนต์ที่เด่น เอกอุกทางด้านเมตตาเรียกทรัพย์เรียกลาภนั่นเอง นะครับ องค์ที่ผมนำมาให้ชมนะครับพิเศษด้านหลังเนี่ยจานเป็น ลายจานมือของหลวงปู่โดยใช้หมึกขาวนะครับซึ่งหลวงปู่เนี่ยการจานของท่านเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นหมึกทองนะครับ หมึกขาวหรือที่เรียกว่าหมึกสีเงินนั่นเองหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีหมึกแดงนะครับแล้วแต่ท่านจะมี ในการจานสีหมึกเนี่ยอาจจะนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะคุ้นกับสีทองนะครับจริงๆเนี่ยท่านใช้จานเนี่ยมีหลายสีนะครับทั้งสีทองสีเงินสีแดงก็มี นะครับ อันนี้นี่คือ นะครับความ พิเศษและก็ความสวยงามของพระปิดตาจินดามณี นะครับส่วนด้านหลังนะครับพระปิดตารุ่นนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมี ตัวอักขระตัวอักษรเต็มไปหมดนะครับอย่างด้านล่างส่วนเนี่ยพระ มหาศิลาสิริจันโทนะครับด้านหลัง เป็นรูป หลวงปู่นะครับ กำลังนั่ง ในท่า ภาวนาอยู่นะครับเพ่งจิตดูเข้มขลังมากๆเลย ลักษณะแม่พิมพ์เนี่ยสวยงามมากนะครับเป็นเรียกได้ว่า สวยงามเป็นเฉพาะ เลยไม่ได้ลอกเลียนแบบใครเลย เนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับเป็นรวมเอาผงพุทธคุณทั้งผงจินดามณี ผงพุทธคุณที่เด่นในทุกๆด้านเลยนะครับมาให้ มา ทำเป็น มารวบรวมกันนั่นเองนะครับ วรรณะของผงพุทธคุณเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันกับพระปิดตาปลดหนี้นะครับ รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมเป็นพระปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์นะครับพระปิดตาปลดหนี้เนี่ยจัดสร้างในปี 63 ปลุกเสก 9 วัน 9 คืนนะครับปลุกเสกหลายวาระด้วยเป็น วัตถุมงคลที่ราคาย่อมเยาแต่น่าใช้มากนะครับมีทั้งแช่น้ำมนต์ เนี่ยก็ไม่แช่น้ำมนต์แช่น้ำมนต์เนี่ยมีการจัดสร้างเพียงแค่800 องค์ นะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะถกเถียงกันนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า วัตถุมงคลนะครับปิดตาปลดหนี้เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย2บล็อก นะครับ2บล็อก นะครับตัวคุมบล็อกตัวกำกับบล็อกก็มี2เหมือนกันนะครับส่วนบล็อกหลังเนี่ยมีเพียงแค่บล็อกเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลนะครับ ปิดตาปลดหนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นขอบบางขอบหนาหน้ามีกำไลหน้าไม่มีกำไล หลังนะครับคีบหลังปิ้นหรือไม่ปิ้น ล้วนแล้วแต่เป็นพระแท้ทั้งสิ้นนะครับ ขอให้ท่านสบายใจได้นะครับเวลาดูนะครับให้ดู โดยรวมก็คือดู มวลสารที่อยู่ในองค์พระนะครับ ต้องมีความเหมือนกันนะครับ ที่ผมนำมาให้ชมวรรณะอาจจะแตกต่างกันได้แต่ให้สังเกตดูมวลสารนะครับทั่วองค์พระเนี่ยมี ผงพุทธคุณสีขาวๆนี่กระจัดกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ ขอบด้านข้างนะครับอาจจะมีหนาบ้างบางบ้างเพราะว่าตัวกำกับบล็อกเนี่ยมี2ตัว เนื่องจากว่าบล็อกหน้าและตัวกำกับบล็อกเนี่ยนะครับอีกหนึ่งบล็อกเนี่ยเป็นพระปิดตาสมปรารถนาของพระอาจารย์สุริยันวัดวังน้ำเย็น นะครับส่วนบล็อกหลังเนี่ยมีเพียงแค่บล็อกเดียว บล็อกหน้าเนี่ยก็มี2บล็อก นะครับมีบล็อกที่มีกำไลแล้วก็บล็อกที่ไม่มีกำไลนั่นเองนะครับเพราะว่า บล็อกอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เอามาจาก พระปิดตาสมปรารถนาของวัดป่าวังน้ำเย็นนั่นเอง อันนี้เนี่ยไม่ต้องสับสนนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าพระที่ตัวเองมีเนี่ยปลอม นะครับอันนี้ให้สบายใจได้นะครับ การวัดดูวัตถุมงคลเนี่ยต้องดูองค์รวมดูเนื้อหามวลสารต่างๆรวมไปถึงข้อมูลการจัดสร้างนะครับ เห็นพระ นะครับการดูเนี่ยเห็นพระ เก๊เนี่ยเป็นพระแท้เนี่ยยังไม่น่าเสียใจเท่ากับเห็นพระแท้แล้วเราเนี่ยตัดสินว่าเป็นพระเก๊นะครับอันนี้น่าน้อยใจน่าเสียใจนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นผงไม้ตะเคียนนะครับ เนื่องจากว่าได้รับไม้ตะเคียนในการเศษไม้ตะเคียนเนี่ยในการจัดสร้างเสนาสนะวัดป่าบางน้ำเย็นนะครับ ของพระอาจารย์สุริยันนะครับ ท่านเมตตามอบให้ ลูกศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลานำมาเป็นมวลสารหลักในการสร้างวัตถุมงคล เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปทรงของพระกบัมปตินะครับ ยกมือปิดทวาร ส่วนด้านหลังเนี่ย นะครับ ประทับยันเหนือดวงไว้ นะครับ หรือหลายๆท่านเนี่ยเรียกว่ายัน คนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกัน แล้วก็มีคำว่าปลดหนี้นะครับ ยันเนี่ยต้องคมๆแบบนี้เลยนะครับ ถึงจะแช่น้ำมนต์ไว้สัก9วัน9คืนก็จริง แต่ ดูลายยันนะครับ ต้องคมเหมือนกันกับนำเข็มนะครับ มาเขียนเลยนะครับ นี่คือความคม นะครับ ถ้าถอดออกมามันก็จะไม่คมแบบนี้นะครับ นี่คือ พระแท้ๆนะครับ ส่วนผิวลุ้งหรือไม่ลุ้งเนี่ย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าการตอนที่แช่น้ำมนต์อาจจะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างนะครับ แต่ถ้าแช่น้ำมนต์ก็จะมีความก่อนนะครับ สีก็จะซีด เพราะว่าแช่ไว้ค่อนข้างหลายวันกันเลยทีเดียว นะครับ เป็นพระที่ยังเล่นหาสบายใจได้ครับ มีปลอมแต่ไม่เหมือนนะครับ ถ้าใครเคยเห็นองค์จริงแล้วเนี่ยก็จะแยกได้โดยง่าย นะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ เป็นพระ ที่ศึกษาง่ายนะครับ เก็บสะสมง่าย เพราะว่ามีไม่หลายบล็อก นะครับ การจัดสร้างก็จัดสร้างในวาระ เดียวนะครับ ไม่มีการทำเสริมเติมแต่งใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ยังถือว่าเป็นพระหลักๆของหลวงปู่พระมหาศิลาเลย สามารถเลือกหาเช่าบูชาได้อย่างสบายใจนะครับ องค์พระปิดตาปลดหนี้ นะครับ องค์ขวามือมีเจ้าของแล้วนะครับ ผมก็จะได้ส่งให้ท่านนะครับ เพราะว่าท่านก็รอผมส่งไปให้ในนานแล้ว เพราะว่าผมนำไปให้ช่างเลี่ยมนะครับ ช่างก็เลี่ยมค่อนข้างช้านะครับ กินเวลาในเป็นเดือนเลยนะครับ ป่านนี้ท่านคงรอแย่แล้ว ผมก็ต้องรีบนำไปจัดส่งให้ท่านนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอ จบคลิปด้วยวัตถุมงคลพระปิดตาทั้งสองรุ่นของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ สวัสดีครับ